แก๊งใจซ่อนรักสองนางเอกหลิงหลิงคองออม กรณ์นภัสอวดเคมีดีทะลุตาที่สีสันบันเทิง พร้อมพริกขิงสุรีย์ญะเรศ หญิง อาณดาจ๊ะจ๋า แดนดาว แก๊ป จักริน เป็นไต๋ นัฐนิช เอแคลร์ จือปาก ขอบคุณที่แฟนๆ พาแฮชแท็กใจซ่อนรัก ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของไทย และติดเทรนด์อีก เจ็ด ประเทศทั่วโลก พร้อม spoil สามคำทำไมห้ามพลาดใจซ่อนรัก อี พี สี่ คืนนี้สี่ทุ่มครึ่งค่ะ
เผลอไปเห็น
แฟนเก่าเหรอ
เจอดีแน่
ก็ไม่แน่ สักแมตช์ปะ
เพื่อนช่วยเพื่อน
เป็นเรื่องแล้ว
สนุกแน่
ค่ะ ก็ขอฝากใจซ่อนรักคืนนี้นะคะสี่ทุ่มครึ่งค่ะ อี พี สี่ ด้วยนะคะ ติดตามได้ทาง
ช่อง สาม กด สามสิบสาม นะคะ หรือว่าดูย้อนหลังในทางแอปช่อง สาม หรือว่า Netflix ค่ะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมนะคะ
แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อี พี สี่ ใจซ่อนรักค่ะ ร้อนแรงแน่ๆค่ะ เชื่อว่ามีหลายซีนที่ทุกคนติดตามนะคะ คืนนี้ห้ามพลาดค่ะ